Rose Gold เครื่องประดับสีกันตายเฉดสีผิวไหนใส่ก็รอด จากคลิปก่อนที่เราพาเพื่อนๆไปรู้จักกับการเลือกเครื่องประดับให้เหมาะกับ undertone ของแต่ละคนแล้ว แต่มันจะมีเครื่องประดับอยู่นางหนึ่งค่ะ ที่เข้ากับชาวบ้านเขาไปหมดเหมาหมดไม่สนลุคใครเลยทีเดียว ซึ่งนั่นก็คือเครื่องประดับสี rose gold นั่นเอง เป็นกลุ่มของโลหะผสมระหว่างทองคำและทองแดงทำให้ออกมาเป็นเครื่องประดับสีทองอมชมพู ว่าง่ายๆ คือมันมีส่วนผสมของโลหะที่เหมาะกับผิวโทนร้อนและเย็น ทำให้ undertone สีผิวไหนใส่ก็ดูสว่างสวยดูดีมีออร่า เข้ากับหลากหลายสไตล์ ช่วยส่งเสริมลุคให้ดูโดดเด่นมีความ luxu โกราทุกวันนี้สี rose gold ยังเป็นที่นิยมในหมู่ millionaire อย่างต่อเนื่อง เราจึงเห็นสีนี้ไปโผล่ทั้งแฟชั่น เสื้อผ้ารถมือถือเฟอร์นิเจอร์ รวมไปถึงสถาปัตยกรรมต่างๆ อีกด้วย นอกจากความสวยงามเข้ากับทุก undertone ผิวแล้ว rose gold ยังมีความทนทานยิ่งกว่าทอง เหมาะกับคนที่ต้องการความหรูหราหมาเห่า แต่ยังสามารถใส่เป็น everyday looks ได้ แต่น่าเสียดายที่ rose gold นั้นเวลาขายคืนอาจไม่ค่อยได้ราคาเท่าไหร่นัก เพราะจะต้องถูกตีราคาตามเปอร์เซ็นต์ทองที่ผสมอยู่ในนั้น ทางที่ดีใส่เพื่อความสวยงามขำๆ แต่อาจจะยังไม่เหมาะกับการเก็งกำไรเท่าไหร่นักนะ